วันนี้ทีมงานอย่าทำพาท่านผู้ชมไปดูกันที่จุดตรวจระเบียบรถตู้โดยสารสาธารณะหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านพระราม 2พี่ๆตำรวจจราจรสถานีตำรวจนครบาลท่าข้ามทหารและเจ้าหน้าที่จากบริษัทขนส่งซึ่งเข้าร่วมกันตรวจเข้มบรรดาสิงห์รถตู้ร่วมบริการทั้งหลายเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารและลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งรถตู้ส่วนใหญ่เขาก็ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี เรามาดูความพร้อมของรถตู้ว่ารถเขามีความพร้อมในการเดินทางกันยังไงบ้างครับ พอเห็นข้างหน้ารถปรากฏว่าไฟเลี้ยวแตกชำรุดไปหนึ่งข้าง ไม่เท่าไหร่ครับแต่พอเดินไปดูหลังรถสงสัยพี่เขาคงลืมกระจกเอาไว้บ้านกันมั้งเลยต้องเอากระดาษแข็งติดไว้กันไม่ให้ผู้โดยสารล่วงตกรถ ดูแล้วไม่มีความปลอดภัยเอาเสียเลยสำหรับผู้โดยสารโดยเฉพาะรถที่ต้องวิ่งในระยะทางไกลๆนี่ก็ปีใหม่แล้วนะครับช่วยปรับปรุงกันหน่อยนะเจ้าของวินรถตู้ก็ช่างปล่อยออกมาวิ่งอยู่ได้ อ้าวนี่ก็อีกคันกฎระเบียบของกรมขนส่งเขาก็มีไม่เคยอ่านกันเลยสิท่าใส่มาได้เสื้อยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะ แหมทำไมไม่ใส่ชุดนอนออกมาขับรถซะเลยล่ะคุณพี่ พอตำรวจถามพี่แกก็บอกว่ารีบ ก็เลยแต่งตัวไม่ทันเลยต้องมาชุดนี้นี่ขนาดตัวเองยังรับผิดชอบไม่ได้แล้วจะไปรับผิดชอบผู้โดยสารทั้งคันได้ยังไงล่ะครับ นี่ก็ป้ายสีขาวก็ยังนำออกมาวิ่งทั้งที่รู้ว่าผิดกฎหมายอย่างนี้ต้องเอาให้หนักตั้งแต่เจ้าของวินไปจนถึงคนขับไม่รู้ว่าปล่อยออกมาได้ยังไงกัน เฮ้อเห็นแล้วก็สงสารผู้โดยสารที่ต้องมานั่งรถแบบนี้ส่วนผู้โดยสารก็ไม่รับผิดชอบตัวเองเข็มขัดมีก็ไม่คาดกันบางคนนั่งรถมาตั้งไกลจนเกือบจะถึงปลายทางอยู่แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าเข็มขัดนิรภัยอยู่ตรงไหนพอเจ้าหน้าที่ขอตรวจเลยต้องแคะต้องแงะกันออกมาคาด ลูบหน้าปะจมูกกันไปอย่างนี้ป้ายเตือนก็มีให้เห็นอยู่งานนี้ค่าปรับรับผิดชอบตัวเองนะครับรักระเบียบมีวินัยประเทศไทยเจริญ ท่านสามารถร้องเรียนผู้ทำผิดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0918062404 หรือที่อีเมลอย่าทำ tnn24@gmail.com และที่ Facebook/ อย่าทำ TNN24
เจอแบบนี้ก็